มาค่ะ
อ่ะเลือกมาเลย
แม่ฝันแล้วเด้วัน
อ้าวฝันแล้วบ่แม่
ว่าได้ตัวเดียวโคโลคนแล้ว
อืม อืม
นี่ไปหาหยิบหาจับไปเถอะ
หาตัวเดียวคือมันไปเบิ่งอยู่
<laughs> บ่แม่นหาตัวเดียว
หาตัวเดียวจับบ่ได้
แต่ว่านี่บ่ทันฝันจักเที่ยยังว่าเมื่อคืนนี่แม่ฝันก็ยังว่าฝันเห็นอันงูเหลี่ยมใหญ่โตท่อขาโตเนี่ยโตบักใหญ่เลยแต่ว่าเห็นแต่ลำตัวบ่เห็น
อืม
อืม
หางบ่เห็นหัว
ค่ะ
แต่ว่าเห็นแต่ลำตัวอยู่ป้ามาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ตอนนั้นคือปู่มาเข้าทรงนี่ล่ะ
อืม
แล้วบัดนี้เลยมีเสียงผู้ชายฮ้องขึ้นมาว่า อย่าลืมเด้อสามเจ็ดเจ็ดสาม
กับพ่อสอสั่งนี่ค่ะแม่ครู
นั่น <laughs> นั่นแหละค่ะ
มันก็ยังบอกอยู่ดิ
ที่ที่ได้ก็คือสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ
อ๋อตัวเดียวกันเลย
นี่แหละค่ะ ที่อันอันอันฟันเมื่อคืนนี่แหละค่ะ
อืม
นี่แหละยังว่า แม่แม่ครู่ก็จะคิดบ่พอเด้ว่าพ่อสอสาม
เออ
อันปู่ก็ยังปู่เว้าอยู่ว่าไปไปทบทวนนะลูกกลับไปทบทวน
เจ็ดสาม อืม
ว่าเริ่มสร้างตอนใดแล้วสร้างเสร็จตอนใด
คำพ่อเราว่าเนาะเกียบ
เพิ่นย่านลืมเนาะเจวัน
แม่นค่ะ
อืม
มาเฮงกับว่าอยู่มือ
แล้วเลขตัวเนี้ยวันจับไปแล้วเด้ค่ะลอตเตอรี่
อ้าวโอ้โหอ่าดูเจวันหน่อย
จับไปและที
เอากับวันบอกแม่ดิ
ของแม่ว่านั่นจับเขาบ่คิดพออะเพราะว่า
สามเจ็ดนี่เหรอเจวัน
เดี๋ยว
พศเจ็ดสิบสามไงมันก็เลยจับสามเจ็ด
เออ
โอ
เพราะว่า
้พูดคุยกัน
เออ
เพิ่นว่าสามมาหลักสิบก็เลยเอาสามเจ็ด
ก่อนจะเดินทางไปวัดโพไห่นะคะ อ
สามืเจ็ดกับสาม
ม
อืม
หนึ่งมันฝันได้สามหนึ่ง
อ่าค่ะ
โอ
หนึ่งกับ้เจ็ดตัวเดียวกันเนี่ยค่ะแม่นบ่
อ่าแม่นแม่นแม่นครับ
เออ มันก็คือกัน
เออวันนั้นที่เราสัมผัส
อืม
อ่า
ใช่ไหม
เออ
เออแม่ฝันได้สามเจ็ดหนูฝันได้สามหนึ่งมันตัวเดียวกัน
มาเฮง อ่า
เออก็ตัวเดียวกัน
ได้ไหมค่ะ
แม่นบ่
แต่ว่าก็แบบฝันเห็นเด็ก
ตอนแรกก็ว่า ว่าสามเจ็ดก่อนแล้วอย่าอย่าลืมสามเจ็ดเจ็ดสามว่า
ค่ะ
อืม
จังซี่แม่เสียงผู้ชาย
อืม
โผล่ออกมาเลย
เพราะว่า ว่าสิบ่ถิ่มสมมุติอันนั้นมันสิเอา
อืม
ค่ะ
ไว้ต่องวด
อืมโอ้
แต่ว่ากับแปลกอยู่เด้เนาะปู่วันจำได้บ่ปู่บอกว่าวันที่สิบสอง
แม่นค่ะ
เห็นว่าให้ซื้อวันทาซื้อวันที่สิบสอง
ค่ะแม่นค่ะ
เดี๋ยวสิมี สิมีสิ่งสิมีแนวดีๆปู่ว่าเนาะสิมีแนวดีๆบัดนี้จังได๋แม่แม่เราไปฝันเมื่อคืนนี้พอดีวันที่
งูเหลือมเหรอแม่ครู
นี่ค่ะแม่ครัว
สิบสองงูเหลี่ยมใหญ่พร้อม
งูเหลือมนะคะงู
แ
พศ
เหลือม
ต่งูก็เป็นเจ็ดแล้วแม่นบ่
พศสร้างประตูโค้งนี่คือสร้างเสร็จพศ
อืม
เออเออ
เจ็ดสาม
สร้างเสร็จพศเจ็ดสามปู่ว่าบัดนี้ปู่ว่าสิให้เริ่มสร้างวันที่สิบสองแม่นบ่
อืม
อ๋อ
วันที่สิบสองเดือนนี้
อืม
พอดีก็จังได๋แม่ก็เลยมาฝันวันที่สิบสองสามเจ็ด
อืม ค่ะ
แต่ว่าจังไดก็หยิบจับไว้เนาะค่ะ
อืมค่ะ
จักใบสองใบไว้เสี่ยงโชคเพื่อว่าหามีรางวัล
อืม
บ่แน่ เดี๋ยวสินิมนต์ถามปู่ก่อนสิไปค่ะ
อ่า ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังสตรีมนี่ก็เดินทางไปนำกันเนาะมาหาเฮงเนาะสำหรับไลฟ์สดนะคะ
ครับผมเนาะ
ร่วมไปนำแม่ครู่
ซอยกัน เบิ่งบรรยากาศกันนะพี่น้องเด้อ
อืมค่ะ ไม่ได้เปิด
ประตูว่าง
มันยังเบาอยู่ เสียงมันขึ้นมา ที่จะปิดอยู่เอาน้องหญิงปิดก็ได้ปูจะมาเราปิดช่อง
อืมปิดก็ได้
ถ้าปูมาปิดช่อง
ปู่มาเสียงดังเสียงสิดังฟัง
ปากกาค่ะ
ลืมข้าวว่าเป็น
ชัด อันเปิดแอร์นำก็ได้ตัวค่ะหายใจบ่ออก
อ่ะบรรยากาศนะคะ ปู่สิว่าจังใดก่อนจะเดินทางไปที่อ่าทำบุญไปขอแม่ตะเคียนเอาติดตามไปด้วยกันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต รับขันเด้อลูกหลาน ทำบุญคือเก่า เออฮะแล้วเฝ้าโชกกัน
อืม
โชกกันอีกแล้ว
จ้าปู่
ตื่นขึ้นมาว่าไม่ยังโชกได้ยังเด็กยังเบื่อ
อืม อืม
ว่าไปนาแล้วก็ว่ามาหลังว่าค่ะ
อืม
ไม่มองปู่ตาว่าค่ะว่า เอามาเลยปู่ตาคือไปนั่งมองว่าฉันบ่ไปจังได ว่าไปจังไหน บ่ไปจังไหนว่าก็ไม่จะเคลื่อนเรียบร้อย
อืม
ถ้าไม่ไปใครจะถือให้เรา พ่อก็ต้องไปที่ ปู่ตาคือผ้าไป นั่งตะเคียนถ่าอยู่ได้ นั่งตะเคียนถ่าอยู่อย่าลืมผ้าแดงนะว่าฉันว่าอืมอย่าลืมผ้าแดงแล้วอยากเบิ่งนั่งร่ำว่าค่ะมาคงงามแท้ว่าฉันว่า
อืม
อ้าวมาหวานหวานแท้พอหวัง ขั้นอยากเบิ่งหมอร่ำพอหวัง เดี๋ยวพ่อจะจับทูบให้ แล้วให้แม่ตะเคียนเป็นคนเขียนได้ไหมพอหวังจะเขียน แม่ตะเคียนก็เลยตอบว่า ได้ถือปู่ว่าฉันว่าได้จังไร งวดหน้าก็เสียเอามาร่ำอีกคือเก่าว่าฉัน มักนั่งร่ำไรว่าฉันว่า
โอ้ มักนั่งลำ
มักนั่งร่ำ ต้นไงไงไงผ่าแดงเหมือนต้นเด้อ ต้นทั้งหลัง
อืม
เป็นเป็นงาได้
จ้า
เอาผ้าแดงต้นทัดไปผ้าเกล็ดสีนะ น้ำแดงห้าขวดว่าท่าน น้ำแดงห้าขวดพวงมาลัยเก้าพวง อืม จำได้ไหม
จ้าปู่
จำได้จ้ะปู่
มามา ผ้าเกล็ดสีมามีเกล็ดแข็งเอาไว้ด้านขวามือ ผ้าแดงเกล็ดพื้นเอาไว้ตรงนั้นไงองค์งานั่นน่ะ อืมมาคุ้มงามพญากระดาษ มาคักมากไง เอ้า ผู้งามอยู่ได้ ไม่ตะเคียนโอ้เป็นองค์งามอยู่ได้ผู้งามเลยอืม
อืม
สำหรับอีนางหลาฝันมาค่ะ
แม่นปู่ฝันเห็นงูว่าซั่นว่าปู่
ฝันเห็นงูเป็นรางที่ดี
จ้าปู่
งูใหญ่
อืม
ประทานพร งูในประทานพร เขาว่างูมันกับมือเกิด ไม่หรอก
แม่นบ่ล่ะปู่
ข้างว่าไม่เกิดแสดงว่ามันขัวออกหมด
แม่นค่ะคันมันบ่มีเกล็ดเป็นปลาไหลปู่
มันเป็นปลาไหลบวก คักแน่ อ้าวฝันเป็นโตเป็นตอนได้พอว่ากัน ไม่ค่อยมาห้องบอกสามเกิดเด็กสาม
อืม
อืมค่ะ
สามเจ็ดเจ็ดสาม
สาม
ไม่แมนว่าพอว่ากัน
ครับ
คงจะใช่เนาะ
อืม
คงจะใช่เนาะ พิจารณาดูเอง
เป็นยังไง
อันนี้คือความฝันของอีนางล่ะ นอนน้ำกันฝันน้ำกัน เช้าเกิด ก็เลยว่าเกิดถาม พอถามเกิดแมงวะ เกิดถามแมงวะอ๋อ คักแมงคักแมงคักแมงเนาะ คักแมงอื้อหรือไร เออช่างประตูโขงวันที่สิบสองสามเวทีขึ้นพอสอเกิดสิบสามอ้าวมาฝันคิวกับรอกกับเรือ คนอีหยังมาฝันคิวกับรอก
อืม
ย่านลืมย่านไม่คู่ลืมนะปู
เออ ว่าเขาว่าถือจักว่า หายพ่อว่าว่าจังถือว่าถือจักว่า
อืม
พ่อก็เลยบอกว่า อีนั่งล่ะเอารถเตารีว่าค่ะหลายหลายมาถามพ่อพ่อถือไปบอพ่อว่า
อืม
เป็นงั้นคือว่าถือเป็นงั้นคือว่าถือ มาบังคับให้พ่อว่าให้ว่าถือมันว่าแม่นมันถือถือใจจังไร เอาความฝันไปเลยพ่อก็ได้ว่าจังถึง แม่ปูว่าหลังมาห้องบอกเกิดสามสามเกิด พวกไรก็เอาโลดนั่นค่ะขั้นอยากไร
อืม
ไม่ต้องสงสัยเพราะเป็นความฝัน สาวเราเมืองนี่
จ้ะ
จะพาไปหาแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนทอง แม่ตะเคียนทอง แม่ตะเคียนกำลังรอ โอ้อยากเบิ่งเลยว่าขานมาคงงามแท้ งามเน่า มือนี่คือสีแดงจึงคืนหรอกว่าขานว่า
อืม
คือสีแดงจึงคืนคือหรอกว่าขาน เตรียมเพียบพร้อมแล้วเรื่องขางามเบิ่ง อืม แม่ตะเคียนก็ร้ายองค์ด้วยอืมแต่ว่าไม่องค์ไงผู้เดียวองค์ยา อืมคือว่าเป็นบริวารนะลูกแล้ว
อ๋อ มีสามมีสามมีสามตนบ่ปู
มีเช้าตรง
มีหลายกว่านั้นบ่บ่ได้เมืองคัก
เช้าตรงแต่บริวารหลายกว่านั้น
อ๋อจ้ะ
อืม องค์สำคัญอืม อืม คือแม่ย่าสี แม่ย่าสีตะเคียนทองแม่ย่าสีตะเคียนทอง
ย่าศรีตะเคียน
แม่ย่าสีตะเคียนทอง
อืมชื่อเพิ่นเนาะเนาะปู
ใช่ถูกค่ะแม่ย่าสีตะเคียนทองว่าฉันคือเขาจะบอกคือ
หัวตะบอก
แม่ย่าสีตะเคียนทอง ดูมาโดนแล้วร้ายกับร้ายกันเลยว่าฉันบ่เคยพอจังคือจักเทือว่าฉัน
อืม
ฮกแต่พอว่าฉัน เออมือมือกัดที่ให้โชครู้ดอกว่าฉัน จำค่ากันไปคือแล้วลูกแล้ว เออไปตามสัญญานั่นน่ะ อีนั่งหว่าว่าเออไปบอกกับเพื่อนแล้วพ่อว่าสั่ง ขอให้ได้ขับ ขอให้ได้ขอให้ไปโชคได้ราบขั้นได้ก็สิไปช่วยทั้งวัดนะ เพชรต้มเงินไปช่วยทั้งวัดนะเอาพาแบ่ง ไปข้าระวะเพิ่งนั่งต้องพ่วงมาได้อ่ะดีแล้วลูกเอาให้ถูกต้องคลองร่อมแบบแล้วลูกเด้อ เออพักกันไปชาวบ้านอืม ถาเบิ้งดูได้ว่าค่ะอืม เพิ่นถาเบิ้งดูเออดูมาโดนแล้วร้ายกับร้ายกันเลยว่าค่ะบ่เคยพอจังที่จักเทือว่าค่ะ
อืม
ฮบแต่พอว่าค่ะ เออมือมีกะที่ให้โชครู้ดอกว่าค่ะ จำค่ากันไปคือแล้วลูกเด้อ เออไป ตามสัญญานั่นน่ะ อีนั่งหว่าว่าเออไปบอกกับเพื่อนแล้วพ่อว่าค่ะ ขอให้ได้ขับ ขอให้ได้ขอให้ไปโชคได้ราบขั้นได้ก็สิไปช่วยทั้งวัดนะ เพชรต้มเงินไปช่วยทั้งวัดนะเอาพาแบ่ง ไปข้าระวะเพิ่งนั่งต้องพ่วงมาได้อ่ะดีแล้วลูกเอาให้ถูกต้องคลองร่อมแบบแล้วลูกเด้อ เออพักกันไปชาวบ้านอืม ถาเบิ้งดูได้ว่าค่ะอืม เพิ่นถาเบิ้งดูเออ เช้าแล้วมือนี่ บ้านที่สิบสอง
สี่สิบสอง
สิบสองมือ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 สิบสองมือมือมืออืม มีดีๆว่าพอว่าค่ะไปหยังถือว่าไม่ อืม ไปจุดมันก็ออกเลยนะจุดปุ๊บออกปั๊บ
โอ้ต้องไปทาจุดนะปูมือนี่
จุดปุ๊บก็ออกปั๊บเลย ถามว่าว่าเชียร์พอว่ามันสิออกว่า พอทั้งโตทั้งถามโตกระเท้าโตตัวจุดปุ๊บก็ออกปั๊บเลยเป็นตัวเลยเลย บ่เป็นตัวแม่ตะเคียนเลยเป็นตัวเลขร้าน เป็นตัวเลขพอวอ ตัวที่แรกคือตัวหนังพอพอวอ ตัวที่แรกของไม้ตะเคียนตัวไหนบ้าง เป็นหยังคือเอาเลขศูนย์ขึ้นก่อนพอว่า ถามมึงแล้วถึงไงวะ จดขึ้นมาเป็นเลขศูนย์มั่งกล้อง มั่งกล้อง จำคือแต่ละหน้ามึงแล้วแล้ว เออ มาถึงเฮียมาถึงหก มาถึงหกใช้เขียไม่พอละ เออแค่สุดไปอวดผู้สาวเลย ว่ามันเข้ามาด่าแล้วเท่ขึ้นหนังให้พอ เออ เพื่อสุดไปผ่านแหวนผ่านดานว่ามันเข้ามาด่านะ ต้องรอไปก่อนมาละ ต้องรอไว้ก่อนนะอีนางก่อนก่อน
จ้าปู
ว่ามันหนึ่งได้ อันนี้โซ่แหวนคือคือ
อืม
จะเข้าใจคือแล้ว
โซ่อีกแล้วบ่ปูแหวน อืม
ตีกัน
ถ้าโซ่แหวนจะพอจังคือคือเพื่อที่นี่
อืมมาเฮงว่าหนึ่งเลยนะฮันปู
ครับเนาะวันที่หนึ่งสอง
อืม
มึงในวันที่หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
พอมันบ่เชื่อมกันอีกทีหนึ่งกับสองบ่แต่ว่าหนึ่งกับหนึ่งเชื่อมกันเป็นสองพอบอกว่าว่าอย่างนั้น
อืม
แปลกเนาะ ได้กับเป็นจังทันออกมาแพร่ลูกออกมาแล้วว่ะ หนึ่งกับหนึ่งรวมกันเป็นสองใช่ไหม
ก็มาคู่ตัวปู
แต่ว่าสองบวกสองมันเป็นที่ว่าเป็นรู้แต่ว่ามีความหมาย มีความหมายตั้งแต่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเท่านั้นค่ะ ทางแบบวันที่สิบสองวันนี้นะ อยากให้มันหกแล้วพอเอ้ยชุดใหม่เลยว่ะ จะพยายามไม่ให้มันหกนะ อ้าวว่าหกหรอก มือนี่ว่าหกมือนี่ว่าหกแล้ว
จ้าปู่
มันว่าหกมือ เพราะว่าทุ่มใหม่จะเปื้อน
ยังสีแดงอยู่แต่ปู
กะเลย เออกะเลยว่าให้มันหก แต่งตัวเท่ได้มือ ถึงไปว่าราชการใช้อีกเนาะว่าฉันเขาทวง
อืม
เออไปทั้งดอนพุ่งรักพอกันได้วาง ไปขายคือว่าเมื่อนางหราว่าฉัน ผ่านแดนผ่านด้านไปทั้งพุ่งรัก ไม่มีปัญหาไปได้หมดปูตาไปได้หมด ไปไหนไปได้ เออ บอกกักขังบอกเรื่อยๆไปได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหาไม่เหมือนปู่ภูมินะปู่ภูมิต้องเฝ้าบ้านนะ ปู่ภูมิต้องเฝ้าบ้าน เฝ้าทรัพย์สินเงินทองสมบัติพัฒฐานเยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันนี้จะมีตัวดีๆให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้ทางพวกนางบอกอสาราทางพระพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อถึงมาเรามีตัวเองไปอืมไม่มีปัญหาอืมอ่ะ ให้ลูกหลานไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หมานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อเงินไหลนองให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนเจริญเจริญอืม
พิจารณาดูนะคะ
ครับผมเนาะตามนั้นนะครับเด้อ